สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ ระบบ e-learning ครับ ระบบ แอล เอ็ม เอส นะครับสำหรับการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ ในช่วงที่มีโรคระบาดอยู่ช่วงนี้นะครับ การเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ ก็จะมีประโยชน์ต่อผู้เรียนแล้วก็ผู้สอน แล้วก็สถาบันการศึกษาทั่วไปได้อย่างดีนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำระบบของผมนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้สอนอยู่นะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็มีการเรียนการสอนที่เป็นระบบระเบียบดีแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราให้เรา sign up นะครับ หรือว่าสมัครสมาสมัครสมาชิกนะครับ คราวนี้ก็ให้เรากรอกลงไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะกรอกแบบ test ก่อนนะครับ กรอกชื่อนามสกุลนะครับ อีเมลนี่ไม่ต้องก็ได้ครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่าน แค่นี้ครับ สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วครับ กด Register นี่ครับ เขาจะบอกว่าคุณเทสเก้าเก้าครับ ได้การลงทะเบียนแล้วครับ แล้วก็ส่งข้อมูลไปที่อีเมล คราวนี้มาข้างหน้าครับ พอมาข้างหน้าบทเรียนนะครับ ก็จะขึ้นให้รับสมัครนะครับ ก็คืออยากเรียนที่ไหนก็ไปสมัครเรียนวิชานั้นนะครับ หรือว่ามาที่ course catalog ก็ได้นะครับ แล้วก็ search วิชาครับ จะเรียนวิชาอะไรครับ ก็กด search แล้วก็สามารถเลือกหมวดหมู่ได้ครับ ว่าจะเรียนอะไรนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่าที่ผมจะทำให้ดูเนี่ย อ่า เรียนนี่ครับ WordPress กับพัฒนาเว็บไซต์งานธุรกิจด้วย e-commerce ด้วย WordPress นะครับ ก็กดรับสมัคร คราวนี้การเรียนนะครับ อันคอร์สอันนี้ผมตั้งรหัสผ่านไว้ แต่ละคอร์สเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนได้เลย หรือว่าตั้งรหัสผ่านก็ได้ครับ แล้วแต่เราจะ สร้างสร้างขึ้นมาหรือว่ากำหนดเงื่อนไขขึ้นมานะครับ อันนี้ผมก็ใส่ password ไว้ กดยืนยันลงทะเบียนครับ เนี่ยเขาก็บอกว่าคุณเทเก้าเก้าได้ register วิชานี้ไปเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ก็รับสมัครเรียบร้อยแล้ว วิชาก็จะอยู่ที่รายวิชาของเรา เห็นไหมครับ ในรายวิชาของเราเนี่ยก็จะมีวิชานี้ขึ้นมา กดเข้าไปเรียน นี่ครับ ในเข้ามาเรียนนะครับ ก็จะมี เมนูต่างๆครับที่ผู้สอนได้ทำไว้ให้นะครับ มันก็จะมีมากกว่านี้ครับ แล้วแต่ผู้สอนก็จะ สร้างเมนูไหนขึ้นมาครับ ก็จะมีนี่ครับ เมนูพวกนี้ขึ้นมา หลักๆเนี่ยก็จะเป็นบทเรียนนะครับ เข้ามาเรียนข้างในแล้วก็แบบทดสอบ แต่ที่จริงแล้วก็สามารถทำเสร็จทีเดียวที่บทเรียนได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาที่แบบทดสอบหรือว่ามาที่อื่นก็ได้ อันนี้จะเป็นกระทู้ถามตอบแล้วก็มีแชทกลุ่มกันนะครับคุยพูดคุยกัน มาที่บทเรียนนะครับ พวกที่บทเรียนนะก็จะแบ่งเป็น section นะครับ section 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 หรือว่าแบ่งเป็นบทบทบทนะครับ แล้วแต่ใครจะออกแบบแบบไหนนะครับ ก็จะมี progress นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ว่าเรียนไปถึงไหนแล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ว่าสมมติว่าเรียนบทที่หนึ่งยังไม่จบ ไปเรียนบทที่สองไม่ได้ เราสามารถกำหนด config ได้นะครับ อ่า แต่ผมจะเข้าไปที่บทที่หนึ่งนะครับ นี่ครับอันนี้ในนี้ผมจะทำเป็นวิดีโอไว้นะครับ แล้วก็ให้มาเรียนนะครับ เห็นไหมครับ พอบทที่หนึ่งเนี่ย มีทั้งหมดหก อี พี นะครับ พอจบ อี พี ที่หนึ่งก็จะมีแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ ถ้าไม่ทำแบบทดสอบก่อนเรียนไม่ผ่านนะครับ ก็ไม่สามารถไป อี พี ที่สองได้ เห็นไหมครับ สีแดงๆ เห็นไหมครับ บล็อก นี่ครับ บล็อกไว้ คุณต้องทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อน ถึงจะมาบทที่สองได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมกดนะครับ เห็นไหมครับ เรียนไม่ได้ แบบทดสอบก่อนเรียนเนี่ย ก็สามารถกำหนดได้ด้วยนะครับว่าถ้ามีข้อสอบสิบข้อ อย่างน้อยต้องทำให้ได้แปดข้อ เก้าข้อ สิบข้อ ถึงจะมาเรียนบทที่ อี พี ที่สองได้นะครับ แบบนี้เราสามารถกำหนดได้ แต่ผมทำนะครับ กด start test เข้ามาทำนะครับ นี่ครับ แบบทดสอบ นะครับ ผมว่าทำมั่วๆไปก่อนนะครับ นี่ครับแบบทดสอบ โอเค ทำเข้าไป อันนี้มั่วๆนะครับ พอทำปุ๊บ กด end test นะครับ ได้เจ็ด test finish เข้ามาเรียนไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมกำหนดว่าต้องได้แปดนะครับ ถึงจะมาเรียนได้ นี่ครับ เห็นไหมครับ เข้ามาเรียนไม่ได้ครับ เพราะว่าต้องได้แปดนะครับ ก็ต้องทำแบบทดสอบใหม่ให้ได้แปด แบบนี้ครับ โอเคครับ นี่ผมก็เข้าไปที่ระบบแอดมินเมื่อกี้นะครับ ที่ stop วิดีโอไว้นะครับ ก็ไปล้างระบบใหม่นะครับ อ่า คราวนี้ก็เข้ามาที่บทเรียนนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะมี progress ขึ้นมานะครับ ว่าเรียนไป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวลองมาทำใหม่นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ว่าทำได้แค่ครั้งเดียว แต่ที่จริงเดี๋ยวเราตั้งก็ได้นะครับ ว่าจะทำได้กี่ครั้งก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นบทแบบทดสอบมันไม่ใช่ข้อสอบปลายภาคนะครับ คราวนี้เราก็อย่างที่บอกครับ เราตั้งไว้อย่างน้อยต้องได้แปดนะครับ คราวนี้มา start test ใหม่นะครับ คราวนี้เราก็มาทำให้ให้ครบแปดข้อกันนะครับ โอเคครับเรากด End Test นี่ครับได้เก้าข้อครับ นี่ครับพอได้เก้าข้อปุ๊บก็สามารถไป อี พี ที่สองได้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับก็คือ การเรียนการสอนแบบออนไลน์ในยุคแบบใหม่นะครับ เราไม่จำเป็นต้องมาเรียนที่โรงเรียนนะครับ ก็สามารถทำการเรียนการสอนอยู่ที่บ้านได้ครับ อันนี้เป็นรูปแบบใหม่เลยนะครับ เราก็สามารถใส่วิดีโอใส่คอนเทนต์ใส่แบบฝึกหัดต่างๆ เข้ามาได้ครับ ก็จำกัดได้นะครับว่า คุณต้องเรียนให้จบก่อนนะ ถึงคุณจะมา ไปบทต่อไปได้ คุณต้องได้คะแนนขนาดนี้ถึงจะบทต่อไปได้ ก็ทำให้เด็กได้เก่งนะครับ โดยที่อาจารย์ไม่ต้องมาควบคุมอีกนะครับ ก็สามารถการเรียนการสอนได้สบายๆครับ ก็สาธิตเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจระบบก็สามารถติดต่อได้นะครับ ไม่แพงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ